สวัสดีครับ ผมอัตตาหิ วันนี้ก็รับหน้าที่มาสปอยมังงะเรื่อง ฉันในต่างโลก ชั่งน้ำหนักเวทมนต์สนับสนุนและอัญเชิญ การ์ตูนเรื่องนี้ยังไม่มีชื่อไทยนะครับ อันนี้แปลมาจาก Google เป็นแนวต่างโลกที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเอกที่ได้รับความสามารถในการใช้เวทมนต์ทางการมอบพลังและการอัญเชิญ อีกทั้งการผจญภัยในต่างโลก สำหรับเล่มนี้เป็นเล่มที่ห้านะครับ แต่ก่อนจะไปฟังสปอย อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่ ยี่สิบแปด หลังจากทามากิตัดนิ้วของนายพลออกได้ อาริสุก็เตรียมตัวเข้าไปเล่นงาน แต่จังหวะนั้นเองมันก็ได้คว้าเอาขวานของทามากิมาโจมตีบ้าง แต่โชคดีที่อาริสุหลบได้ทัน เพราะการโจมตีของมันยังทรงพลังเหมือนเดิม แม้จะเหลือแค่สองนิ้วก็ตาม แต่หลังจากนั้นทามากิก็หยิบดาบของมันขึ้นมา และใช้มันในการต่อสู้ร่วมกับอาริสุ ซึ่งดูเหมือนว่าร่างกายของทามากิจะเปล่งแสงออกมา ซึ่งขยะที่เห็นแบบนั้นก็เชื่อว่าต้องเป็นเพราะอานุภาพของดาบอย่างแน่นอน จังหวะนั้นเองชิกิก็วิ่งเข้ามาหาเขา พร้อมกับบอกว่าศัตรูจากโรงเรียนอาคารมัธยมกำลังใกล้เข้ามา และซากุระก็บอกว่าจะเข้าไปซื้อเวลาไว้ให้ ได้ยินแบบนั้นเขาก็คิดว่าซากุระดูจะมั่นใจมากเกินไป หลังจากจัดการหมาป่าสีดำได้ เขาจึงถามชิกิอีกว่ารู้จำนวนของศัตรูหรือเปล่า ซึ่งเธอก็บอกว่ามีออกธรรมดาหลายตัว และออกชั้นยอดอย่างน้อยหนึ่งตัว พอรู้แบบนั้น เขาก็ตะโกนบอกอาริสุว่ากำลังมีศัตรูกลุ่มใหม่เข้ามา และเขาอยากให้เธอไปจัดการ ส่วนทางนี้เขาและทามากิจะร่วมมือกันเอง ซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะยังลังเลอยู่ ทามากิจึงบอกให้รีบออกไป เพราะเธอสัญญาว่าจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ที่สุด พอได้ยินแบบนั้น คายะก็รู้ว่าจนถึงตอนนี้เธอยังคงกลัวว่าจะไม่มีประโยชน์อยู่ มันแปลว่าแผลทางจิตใจของเธอยังไม่ถูกรักษา ดังนั้นหน้าที่ของเขาคือต้องสนับสนุนเธอ คิดได้แบบนั้น เขาก็วิ่งเข้าไปหาทามากิ และปล่อยให้อาริสุวิ่งออกไปกับชิกิ ระหว่างนั้นเขาก็ตะโกนบอกทามากิให้พานายพลออกไปที่อื่น นั่นก็เพื่อรักษาระยะห่างจากศัตรูกลุ่มนั้น ในขณะเดียวกันอาริสุและชิกิที่กำลังวิ่งเข้าหาศัตรูก็คุยกันว่าทามากิยังคงมีบาดแผลในใจ ซึ่งชิกิได้บอกว่ายังไงก็ต้องเชื่อใจทามากิไว้ก่อนเพราะทุกคนต่างก็มีหน้าที่ที่ต้องทำ ซึ่งในตอนนั้นพวกเธอก็มาถึงจุดที่ศัตรูอยู่พอดี อาริสุจึงพุ่งเข้าไปอย่างไม่ลังเล อีกด้านคายะและทามากิล่อนายพลออกไปจนถึงหน้าผาแต่ความมืดก็เริ่มปกคลุมไปทั่วซึ่งนั่นจะทำให้พวกเขาเสียเปรียบและในตอนที่ทามากิยืนป้องกันการโจมตีอยู่ริมหน้าผาคายะก็คิดบางอย่างได้ เขาใช้การสะท้อนทำให้นายพลออกต้องรับการโจมตีของตัวเองจนตกหน้าผาไป ซึ่งทามากิคิดว่าจะชนะแล้วแต่เขาก็บอกว่ายังไม่ใช่ นั่นเพราะมันยังไม่ยอมตกลงไปง่ายๆ จากนั้นเขาก็ใช้ฟองสบู่หุ้มตัวเองไว้แล้วพุ่งเข้าใส่มันโดยมีทามากิกระโดดตามมา เมื่อจะถึงตัวมันเขาก็หักหลบทำให้ทามากิตัดหัวมันได้สำเร็จและนั่นหมายถึงว่าพวกเขาเอาชนะมันได้แล้ว ตอนที่ยี่สิบเก้าคายะและทามากิล่วงลงมาจากหน้าผาซึ่งเพราะไม่มีมีอาอยู่พวกเขาจึงกระแทกพื้นอย่างแรงก่อนจะถูกเรียกกลับไปที่ห้องสีขาวซึ่งทามากิก็เข้ามากอดเขาไว้ด้วยความดีใจ จงกังวลว่าอาริสุมาเห็นคงไม่ดีแน่แต่ก็ปรากฏว่าเขาอยู่ที่นี่กับทามากิแค่สองคนซึ่งนั้นอาจเป็นเพราะว่าพวกเขาและพวกอาริสุอยู่ห่างกันมากเกินไป พอรู้แบบนั้นทามากิก็บอกว่าเธออาจจะทำอะไรที่เป็นส่วนตัวกับเขาได้ แต่เขาก็ปฏิเสธเธอจึงขอรางวัลจากเขาบ้างนั่นคือการกอดเธอเอาไว้ซึ่งเขาก็ทำตามที่เธอต้องการ ระหว่างนั้นเธอก็บอกว่าเธอได้สูญเสียเพื่อนไปถึงสองคน แต่เธอก็ดีใจที่ยังมีชีวิตอยู่เพราะอย่างน้อยเธอก็ได้รับความอบอุ่นจากเขา ว่าแล้วก็ร้องไห้แล้วกอดเขาเอาไว้ จากนั้นพวกเขาก็กลับมายังสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งคายะได้บอกทามากิไว้แต่แรกแล้วว่าเขาจะไม่สามารถขยับตัวได้เป็นเวลาสามสิบนาทีดังนั้นสิ่งที่เธอต้องทำก็คือการตามหาพวกอาริสุ แต่ในตอนนี้เขากลับเห็นว่าเธอมีท่าทีแปลกๆเหมือนกับกำลังตามหาอะไรอยู่แต่เขาก็คิดได้ว่าเธอจะไม่สามารถมองเห็นเขาได้ และในตอนนั้นเองเธอก็ได้วิ่งออกไป ซึ่งเขาคิดว่ามันเป็นเส้นทางที่ผิด แต่เขาก็ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเธอมากเกินไปเพราะรู้ว่าเธอสามารถเอาตัวรอดได้ และขอแบบนั้นเขาจึงเลือกที่จะนอนพักจากความเหนื่อยล้า ไม่นานเขาก็ตื่นขึ้นมาในความมืดและในตอนนั้นเองชิบะก็มาปรากฏตรงหน้าเขาพร้อมกับบอกว่าเขายังเป็นขยะเหมือนเดิม พอแค่คนที่รักก็ไม่สามารถดูแลได้ ซึ่งสิ่งที่อยู่ด้านหลังชิบะ คืออาริสุที่ถูกหอกแทงทะลุอกจนตาย พอเห็นแบบนั้นเขาก็คิดว่ามันเป็นความผิดของเขาที่ทำให้เธอต้องเจอเรื่องแบบนี้ จากนั้นเขาก็ร้องไห้ออกมาจนทำให้เขาสะดุ้งตื่น และพบว่าทั้งหมดมันเป็นแค่ความฝัน ในขณะที่เขากำลังโล่งใจอยู่นั้น เขาก็ได้แต่มองไปบนหน้าผา และเห็นว่าชิบะยืนอยู่ตรงนั้น เขาได้แต่บอกให้ตัวเองใจเย็นๆ เพราะไม่มีทางที่ชิบะจะมองเห็นเขาได้ แต่ในตอนนั้นเอง เขาก็สังเกตว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามา จนเห็นว่านั่นคืออาริสุ เขาได้แต่บอกให้เธอรีบหนีไปจากชิบะ แต่แน่นอนว่าเธอไม่มีทางได้ยิน ในขณะเดียวกันชิบะก็จับที่หน้าอกของเธอ พร้อมกับตะโกนว่าเธอเป็นผู้หญิงของเขา และอย่าได้คิดจะแตะต้องเด็ดขาด ตอนที่สามสิบ ชิบะตะโกนบอกให้คายะออกจากที่ซ่อน โดยใช้อาริสุเป็นเครื่องมือ ซึ่งเธอก็พยายามบอกให้เขาหยุด แต่เขากลับบอกว่าเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ นั่นเพราะเธอเป็นหนี้บุญคุณครอบครัวเขาอยู่ ซึ่งได้รับเธอมาเลี้ยงหลังจากที่เธอสูญเสียพ่อแม่บุญธรรมไป และสำหรับเขาแล้ว เธอก็เป็นแค่ขยะเหมือนกับขยะ พอได้ยินแบบนั้น เธอก็บอกว่าขยะไม่ใช่ขยะ แต่เขาก็บอกว่ายังไงขยะก็เป็นแค่ขยะ เพราะจะไม่กล้าปรากฏตัวต่อหน้าเขาเลย ในขณะเดียวกันคายะที่ยังคงอยู่ในฟองสบู่ ก็ตะโกนบอกให้ชิบะปล่อยอาริสุไป และได้พยายามจะพังฟองสบู่ แต่ในตอนนั้นเองออกก็เข้ามาล้อมชิบะและอาริสุเอาไว้ คายะจึงคิดว่านี่จะเป็นโอกาสดีที่เธอจะหนีไปได้ แต่มันก็ไม่เป็นแบบที่เขาหวังเอาไว้ เพราะเธอเลือกที่จะปกป้องชิบะ ซึ่งเขาไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น อีกด้านชิกิและซากุระก็ถูกกลุ่มเพื่อนของชิบะจับเอาไว้ ซึ่งชิกิได้ขอโทษซากุระที่ไม่ทันระวังคนพวกนี้จนถูกจับได้ แต่ซากุระก็ไม่ได้กล่าวโทษเธอ และยังบอกว่าเป็นห่วงอาริสุที่ถูกจับไปมากกว่า และในตอนนั้นเองพวกผู้ชายก็เข้ามาจับหน้าอกของชิกิ และเล่นสนุกกับมัน ระหว่างนั้นเธอก็คิดว่าพวกเขาไม่ได้ต่างจากออกเลย นอกจากนี้เธอยังเห็นว่าสีหน้าของซากุระดูมุ่งมั่นเหมือนต้องการที่จะต่อสู้ ซึ่งเธอก็พยายามส่งสัญญาณว่าอย่าทำแบบนั้น เพราะไม่มีทางที่จะเอาชนะได้ จังหวะนั้นเองกิ่งไม้ก็ได้เข้ามาพันตัวผู้ชายพวกนั้น ที่กำลังลวนลามเธอ ก่อนจะมีหมอกควันปกคลุมไปทั่ว โดยที่มีอาได้ปรากฏตัวต่อหน้าเธอพร้อมกับบอกว่าถึงเวลาที่ต้องหนีแล้วทั้งสามคนหนีขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ซึ่งชิกิถามซากุระว่าเห็นมีอาอยู่แล้วใช่ไหมซากุระก็บอกว่าบังเอิญเห็นตอนที่มีอาซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้มีอาจึงบอกว่าพอออกจากฟองสบู่ได้ เธอก็รีบมาเพื่อตามหาแขนของเธอชิกิจึงบอกว่าแขนของมีอาถูกพวกนั้นเก็บเอาไว้โดยที่พวกเธอไม่สามารถทำอะไรได้ มีอาถึงบอกว่าไม่ต้องกังวลแล้วถามหาคนอื่นๆแทน ชิกิจึงบอกว่าเธอไม่ได้ยินเสียงการต่อสู้นานแล้วแต่คิดว่าน่าจะชนะซึ่งทิศทางสุดท้ายคือทางลาดชันด้านหน้ายิ่งไปกว่านั้นชิบะออกตามหาคายะซึ่งเธอไม่อยากให้พวกเขาเจอกัน มีอาจึงถามว่าพวกเขามีเรื่องบาดหมางอะไรกัน พอได้ยินแบบนั้นชิกิก็คิดว่ายังไม่มีใครรู้เรื่องที่คายะถูกกลั่นแกล้งเธอจึงไม่ได้บอกไป จากนั้นก็ตกลงกันว่าจะกลับไปที่สถาบันฝึกอบรมก่อน ด้านคายะเอาแต่ร้องไห้ที่เห็นอาริสุไปกับชิบะท่ามกลางสายฝน นั่นเพราะเขาคิดว่าเธอรู้จักชิบะมาตั้งแต่แรกและเลือกที่จะหลอกเขาเธอเข้ามาเพื่อที่จะหักหลังเขาและเขาก็ไม่รู้ว่าเธอจะยิ้มให้ชิบะเหมือนกับที่ทำกับเขาหรือเปล่า และในตอนนั้นเองออกกลุ่มหนึ่งก็เข้ามาล้อมเขาไว้เขาจึงเรียกหมาป่าสีเทาออกมาแล้วปล่อยพวกมันจัดการทุกอย่าง โดยระหว่างนั้นเขาก็เอาแต่คิดในใจว่าไม่สามารถเชื่อใจใครได้อีกแล้ว ตอนที่สามสิบเอ็ดคายะได้เลื่อนเลเวลขึ้นไปอีกและเขาก็กลับไปห้องสีขาวเพียงคนเดียว เขาคิดอะไรไม่ออกเลยจึงได้เพิ่มทักษะหลักขึ้นไปอีกก่อนจะกลับไปยังสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งเขาก็ได้เผชิญหน้ากับออกอีกครั้งเขาจึงเรียกหุ่นรบออกมา อีกด้านพวกชิกิกลับไปถึงสถาบันฝึกอบรม และได้ขอให้ช่วยดูแลมีอาให้เพราะได้รับบาดเจ็บสาหัส นอกจากนี้เธอยังถามอยู่ว่าทามากิและคายะยังไม่กลับมาใช่ไหม ซึ่งก็ได้รับคำตอบมาว่าทามากิกลับมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ออกไปพร้อมกับบอกว่าจะนำคายะกลับมาพอได้ยินแบบนั้นชิกิก็สันนิษฐานว่าพวกเขาเอาชนะนายพลออกได้แต่มีเหตุผลบางอย่างทำให้คายะไม่สามารถขยับตัวได้ แต่เธอจะปล่อยให้ทามากิเป็นคนจัดการจากนั้นจึงชวนซากุระโมจิดะและชิโนโมเนะ กลับไปที่อาคารเรียนหลักเพื่อช่วยผู้รอดชีวิตที่น่าจะเหลืออยู่ ด้านคายะยังคงใช้หุ่นนักรบจัดการออกซ้ำๆจนทำให้เขาถึงเลเวลสิบสี่ในระยะเวลาอันรวดเร็ว ในตอนนี้เขาได้เผชิญกับออกชั้นยอดสองตัวซึ่งเขาไม่มีความคิดที่จะถอยเลยแม้แต่นิดเดียว จังหวะนั้นเองทามากิก็โผล่เข้ามาหยุดการโจมตีของออกชั้นยอดพร้อมกับบอกว่าอย่าได้คิดจะเข้าใกล้เขา จากนั้นทั้งสองก็กลับมาที่ห้องสีขาวด้วยกัน พอมาถึงทามากิก็เข้ามาถามเขาด้วยความเป็นห่วงและยังบอกอีกว่าเธอตามหาเขาไปทั่วนอกจากนี้เธอเองก็แปลกใจที่เขาไม่ได้อยู่กับอาริสุ เขาจึงบอกว่าอาริสุปลอดภัยดีอยู่กับผู้ชายคนนั้น พูดไปพร้อมกำมือแน่นจนสุดท้ายก็ทรุดตัวลงไปบนพื้นเห็นแบบนั้นเธอก็เข้าไปถามว่าเขาหมายความว่ายังไงกันแน่แต่เขากลับบอกให้เธอปล่อยเขาไว้ที่นี่แล้วกลับไปสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งเธอก็เลือกที่จะปฏิเสธและบอกให้เขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เธอฟังเพราะมันอาจทำให้เขาดีขึ้น แต่เขากลับโมโหแล้วกดเธอลงไปบนพื้นพร้อมกับกระชากเสื้อของเธอออกแต่สุดท้ายเขาก็คิดได้และบอกให้เธอรีบกลับไป แต่เธอกลับดึงมือเขาไปจับหน้าอกตัวเองแล้วบอกว่าเธอจะไม่มีทางทิ้งเขาไว้คนเดียวในตอนที่เขารู้สึกเศร้าขนาดนี้ว่าแล้วก็ดึงเขาเข้ามาจูบทันที จากนั้นเธอก็ถอดเสื้อผ้าออกแล้วขึ้นไปคร่อมบนตัวเขาก่อนจะกอดเอาไว้แบบนั้นเวลาผ่านไปเธอก็ถามเขาว่าเขารู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยังซึ่งเขาก็ได้ถามเธอกลับว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้เธอจึงบอกว่าเธอเพียงแค่ตอบแทนบุญคุณเขาเท่านั้นและนั่นก็ทำให้เขาร้องไห้ออกมา ตอนที่สามสิบสองคายะดึงสติของตัวเองกลับมาซึ่งในตอนนั้นทามากิก็ยังขอให้เขาเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา ซึ่งเขาก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟัง สุดท้ายเธอจึงบอกว่าเธอเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงตั้งแง่กับชิกิและเธอจะไม่มีวันให้อภัยคนพวกนั้นเด็ดขาด นอกจากนี้เธอยังบอกอีกว่าเธอเคยได้ยินมาว่าอาริสุมีความเกี่ยวข้องกับชิบะบางอย่าง และเธอก็ไม่เชื่อว่าอาริสุจะเป็นพวกเดียวกันกับชิบะ เพราะตั้งแต่ได้มาที่ห้องสีขาวด้วยกันครั้งแรกอาริสุก็บอกเธอว่า ถ้าวันหนึ่งอาริสุเผลอทำให้เขาเสียใจก็อยากให้เธอช่วยสนับสนุนเขาต่อไป นั้นทำให้เขารู้ตัวว่าเขามองอาริสุผิดไป จากนั้นทามากิก็ถามเขาอีกว่าเขายังชอบอาริสุอยู่ไหม เขาก็ตอบทันทีว่าเขารักอาริสุ นั้นทำให้ทามากิยิ้มออกมาพร้อมกับบอกว่าเธอดีใจที่ได้ยินแบบนั้น จากนั้นพวกเขาก็เลือกเพิ่มทักษะแล้วกลับไปยังสถานการณ์ปัจจุบัน เมื่อกลับมาแล้วพวกเขาก็มาเจอกันโดยทามากิได้นำ item drop มาให้คายะด้วยจากนั้นเขายังสังเกตเห็นอีกว่ามีเสาที่ถูกสลักตัวอักษรเอาไว้ซึ่งนั่นจากได้อ่านมันเขาก็รู้สึกไม่ดีและอยากให้ชิกิอยู่ที่นี่ด้วยเพื่อจะได้ขอความคิดเห็นของเธอแต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้วชวนทามากิไปที่อาคารเรียนชั้นมัธยม อีกด้านชิบะพาอาริสุมาที่หอพักชายซึ่งตลอดทางก็มีผู้ชายมากมายมองมาที่เธอโดยสายตาที่น่ารังเกียจโดยชิบะบอกว่าเป็นเพราะที่นี่ไม่มีผู้หญิงมานานแล้วจากนั้นเขาก็บอกอีกว่าเขาเชื่อว่าออกที่อยู่ด้านล่างจะบุกเข้ามาดังนั้นเขาจึงอยากให้เธอช่วยกำจัดพวกมันให้ได้เพื่อที่ทุกคนจะได้หนีออกจากที่นี่ เธอจึงตั้งข้อแลกเปลี่ยนกับเขานั่นคือถ้าเธอสามารถเอาชนะพวกมันได้เขาจะต้องคืนแขนของมีอาให้เธอซึ่งเขาก็รับปากเป็นอย่างดีเธอจึงลงไปด้านล่างเพื่อจัดการพวกมัน ในขณะเดียวกันลิวล้อของชิบะก็ถามเขาว่า เขาจะคืนแขนให้เธอจริงไหมซึ่งเขาบอกว่าไม่มีทางเพราะเมื่อไหร่ที่เธอได้แขนกลับไปเธอจะทรยศเขาทันทีซึ่งก่อนจะถึงตอนนั้นเขาจะจับคนมาเป็นตัวประกันให้ได้มากที่สุดซึ่งจะเก็บเธอไว้เป็นตัวประกันด้วยเหมือนกันนั่นก็เพื่อรอให้คายะปรากฏตัวและในตอนนั้น เขาจะพรากความบริสุทธิ์ของเธอไปต่อหน้าต่อตาของคายะด้านคายะและทามากิถูกกลุ่มออกเข้าเล่นงานระหว่างทางแต่ยังโชคดีที่ถึงแม้จะเป็นเวลากลางคืนแต่เขามีเวทมนต์ช่วยเพิ่มความสว่างทำให้การโจมตีของเธอยังคงมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมแถมเลเวลก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนสามารถจัดการกับออกชั้นยอดได้อย่างง่ายดายแม้จะเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวก็ตาม หลังจากจัดการออกเสร็จคายะก็แปลกใจเล็กน้อยที่เสาหินไม่ได้อยู่ที่นี่ซึ่งเขาเชื่อว่าพวกมันจะต้องตามหาบางอย่างอยู่อย่างแน่นอน และในตอนนั้นเองทามากิก็บอกว่าเธอรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่แต่ไม่ใช่พวกออก ได้ยินแบบนั้นเขาก็ระมัดระวังตัวมากขึ้นก่อนจะเรียกธาตุลมออกมาซึ่งเป็นรูปร่างของผู้หญิงมีปีกคนหนึ่ง จากนั้นเขาก็บอกทามากิว่าให้เตรียมตัวสู้หลังจากที่เขาปล่อยธาตุลมออกไปสำรวจแล้ว ในตอนนั้นเองผู้ชายในชุดนินจาก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาพร้อมกับยกมือทั้งสองข้างขึ้นและบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการเป็นศัตรูและขอร้องว่าอย่าโจมตี ตอนที่สามสิบสามชายนินจาบอกกับคายะและทามากิว่าเขาเป็นหัวหน้าชมรมนินจาของโรงเรียนมัธยมปลาย แม้ในตอนแรกคายะจะไม่เชื่อแต่สุดท้ายพวกเขาก็หาที่คุยกันเพื่อเพิ่มความเข้าใจมากขึ้นซึ่งเขาได้พาเข้าไปในชมรมนินจา และดูเหมือนเขาจะรู้จักคายะด้วยนั่นเพราะไม่มีใครในโรงเรียนไม่รู้ว่าคายะต้องเจอกับอะไรบ้างซึ่งตอนแรกเขาคิดว่าคายะมาเพื่อแก้แค้นเขาแต่คายะกลับปฏิเสธและได้บอกว่ากำลังตามหาคนคนหนึ่งพอได้ยินเรื่องราวทั้งหมดชายนินจาก็บอกว่าเขาได้รับข่าวสารจากพันธมิตรที่ส่งเข้าไปในหอพักชาย และได้รู้มาว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่นั่นซึ่งเธอไปเพื่อนำแขนข้างหนึ่งกลับคืนมา ได้ยินแบบนั้นคายะก็บอกว่านั่นคือผู้หญิงที่เขาตามหาและแขนข้างนั้นก็เป็นของเพื่อนของพวกเขาเช่นเดียวกัน ชายนินจาจึงถามอีกว่าเจ้าของแขนยังมีชีวิตอยู่ไหม ซึ่งคายะก็บอกว่าเธอยังมีชีวิตอยู่และเป็นกำลังสำคัญของทีมพวกเขาและชื่อของเธอก็คือ บี อาร์ พอได้ยินแบบนั้นชายนินจาก็มีอาการร้อนรนอย่างเห็นได้ชัดก่อนจะบอกว่าชื่อของเขาคือยูกิ และเป็นพี่ชายของมีอาหลังจากนั้นคายะก็ได้ถามยูกิว่าตอนนี้อยู่เลเวลเท่าไหร่ซึ่งเขาก็บอกว่าอยู่เลเวลเก้านั้นจึงไม่แปลกใจที่เขายังไม่เห็นสัญญาณที่มีอาทิ้งไว้ให้ และพอเห็นแบบนั้นคายะก็ชวนยูกิมาร่วมมือกันเพื่อนำแขนของมีอากลับมา ระหว่างทางที่พวกเขาไปหอพักชาย ยูกิก็ได้เล่าว่ามีกลุ่มผู้รอดชีวิตอยู่หลายกลุ่มแต่สุดท้ายก็ถูกโจมตีโดยออกจากการที่กลุ่มของชิบะคอยชี้เป้าซึ่งที่ชิบะทำแบบนั้น ก็เพราะคนกลุ่มนั้นไม่เชื่อฟังเขาแน่นอนว่าเรื่องที่คายะและชิกิเองก็คิดอยู่เอาไว้อยู่แล้วจึงไม่ได้ติดต่อกับกลุ่มอื่นๆยูกิยังบอกอีกว่ากลุ่มของชิบะมีประมาณห้าสิบคนพอได้ยินแบบนั้นคายะก็คิดว่ามันเป็นจำนวนที่มากพอสมควรแต่เขาจะไม่มีทางให้อภัยในสิ่งที่อาริสุต้องเจอเด็ดขาด และเขาจะต้องเชื่อใจเธอให้มากกว่านี้ไม่อย่างนั้นเขาก็จะไม่สามารถช่วยเธอได้ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำคือเขาต้องคุยกับเธอให้รู้เรื่อง ไม่นานพวกเขาก็มาถึงหอพักชาย โดยได้วางแผนเอาไว้ว่าคายะจะรอให้ชิบะออกมา ระหว่างนั้นยูกิก็แอบย่องเข้าไปเอาแขนคืนมาแต่ในตอนนั้นเองยูกิก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเพราะตอนนี้ออกกำลังโจมตีหอพักชาย พอได้ยินแบบนั้นคายะก็วิ่งออกไปทันทีเพราะความเป็นห่วงที่มีต่ออาริสุ นั่นเพราะเธอเป็นคนเดียวที่จัดการกับออก โดยมีคนอื่นๆสนับสนุนอยู่ห่างๆระหว่างนั้นเธอก็ตั้งใจเอาไว้ว่าจะต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะได้แขนของมีอากลับคืนมาแม้ว่าจะต้องตายก็ตาม ซึ่งพอคิดแบบนั้นเธอก็ได้แต่ขอโทษคายะที่หลอกลวงเขาและตัดสินใจทำแบบนี้นั่นเพราะเธอตั้งใจเอาไว้แล้วว่าถ้าได้แขนคืนกลับมาเธอจะฆ่าชิบะทิ้งซะ ตอนที่สามสิบสี่ คายะกระโดดข้ามกำแพงของหอพักชายเข้าไปอย่างไม่ลังเลโดยมีทามากิตามไปด้วยซึ่งยูกิบอกเอาไว้ว่าเขาจะลอบเข้าไปเอาแขนของมีอาคืน พอเข้าไปในกำแพงได้คายะก็เห็นว่ามีออกจำนวนมากเกินไปแต่เขาก็ยังใช้เวทมนต์ทางธาตุต่างๆจัดการพวกมันไปเรื่อยๆจากนั้นก็หันมาขอให้ทามากิเปิดทางให้เพราะกลัวว่าพลังของเขาจะลดลงไปมากกว่านี้จนไม่สามารถใช้ทักษะได้ ในขณะเดียวกันยูกิก็ลอบเข้าไปในอาคารได้สำเร็จโดยมีพันธมิตรที่เขาส่งเข้าไปรออยู่พอรับรู้ได้ว่าเขากำลังมาจากนั้นก็ได้เล่าแผนการของชิบะและคอยนำทางให้ อีกด้านอาริสุจัดการออกด้วยหอกที่เธอมีแต่ในตอนที่เธอแทงเข้าไปในปากของออกตัวหนึ่งเธอกลับไม่สามารถดึงมันออกมาได้นั่นทำให้เธอถูกผลักลงไปนอนบนพื้นก่อนที่มันจะเข้ามาคร่อมเธอไว้ แต่เธอก็คว้าเอาเศษกระจกเล่นงานมันกลับไปได้ แล้วคว้าเอาหอกมาไว้ในมือได้อีกครั้งในขณะเดียวกันชิบะที่อยู่บนอาคารก็ได้ยินเสียงโวยวายมาจากอาคารเรียนหลักจึงส่งลิ่วล้อส่องไฟไปที่นั่นและสิ่งที่เขาเห็นก็คือคายะที่กำลังต่อสู้กับออก และนั่นก็ทำให้อาริสุมองเห็นคายะได้เช่นเดียวกันซึ่งเธอก็ได้แต่ถามว่าเขามาที่นี่เพื่อช่วยเธอใช่ไหม หรือบางทีเขาอาจจะมาเพราะเกลียดเธอหลังจากที่ได้รู้ทุกอย่างแล้วก็ได้ ด้านคายะที่กำลังต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตายได้ยินเสียงของทามากิบอกว่าเห็นอาริสุจากทิศทางของแสงไฟ เขาจึงบอกให้เธอช่วยฝ่าด่านพวกออกไปในทีเดียวแต่ในตอนนั้นเองนายพลออกก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาอีกครั้งซึ่งเขาคิดว่าการปรากฏตัวของมันมักจะเป็นในตอนที่เลวร้ายที่สุดเสมอ แต่ทามากิก็บอกให้เขาวิ่งต่อไปส่วนเธอจะจัดการมันเอง และเธอสัญญาว่าเธอจะเอาชนะมันให้ได้ได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยวิ่งออกไป โดยทามากิได้บอกกับนายพลออกว่าจะไม่ยอมให้มันขัดขวางการพบกันอีกครั้งของคายะและอาริสุ ด้านคายะก็วิ่งฝ่าฝูงออกเพื่อไปหาอาริสุโดยระหว่างนั้นเขาก็สัมผัสได้ถึงจิตสังหารฆ่าซึ่งทำให้เขาคิดขึ้นมาได้ว่าการปรากฏตัวของนายพลออกมักจะมีม้าป่าสีดำมาด้วยเสมอ และในตอนนั้นเองเขาก็เห็นว่ามันยืนอยู่ด้านหลังของอาริสุซึ่งไม่มีทางที่เธอจะป้องกันการโจมตีได้เลย และในจังหวะนั้นเองมันก็พ่นไฟออกมา ตอนที่สามสิบห้าในตอนที่เปลวไฟเข้าใกล้อาริสุมากขึ้นเรื่อยๆคายะก็ได้บอกให้ธาตุลมช่วยส่งเขาไปหาเธอซึ่งนั่นทำให้เขาไปได้ถึงก่อนที่เปลวไฟจะถูกตัวเธอและเขาก็เป็นคนรับแรงโจมตีทั้งหมด เขาได้บอกเธอว่าอย่าเพิ่งขยับและไม่ต้องห่วงเขาเพราะตอนนี้ระดับทักษะของเขาสูงขึ้นมากทำให้ร่างกายของเขาไม่ถูกเผาง่ายๆแต่เธอกลับบอกว่าเธอไม่สมควรได้รับการปกป้องจากเขา พอแท้จริงแล้วเธอมีความเกี่ยวข้องกับตระกูลของชิบะ ซึ่งเขาบอกว่านั่นไม่สำคัญเพราะตอนนี้เขาต้องการเธอและอยากให้เธออยู่เคียงข้างเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ได้ยินแบบนั้นเธอก็รับปากและกอดเขาไว้ด้วยความดีใจ เขาจึงบอกให้เธอดึงมือกลับเพราะกลัวว่าเธอจะได้รับอันตราย แต่เธอกลับบอกว่าเธอจะไม่ยอมปล่อยมือจากเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ไม่นานเปลวไฟก็หายไป หลงเหลือเพียงสายใย ที่ผูกคนสองคนเข้าด้วยกันเท่านั้น เห็นแบบนั้นทามากิก็กล่าวยินดีต้อนรับเพื่อนที่กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งในทางกลับกันชิบะกลับมองคายะและอาริสุด้วยความโกรธระดับสูงสุดด้านคายะได้ชวนอาริสุมาจัดการหมาป่าสีดำไปด้วยกันแต่เธอก็ยังกังวลเรื่องแค้นของมีอาอยู่ เขาจึงบอกว่าเธอไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนั้นอีกต่อไป และจัดการสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุดก็พอ พอได้ยินแบบนั้นเธอก็ลืมต่อสู้อีกครั้งทันที ในขณะเดียวกันชิบะก็เดินไปตามทางเดินด้วยความโกรธแค้นทั้งยังคิดว่าเขาเข้าใจดีว่าทำไมอาริสุถึงเลือกทางนั้นแต่เขาก็จะสอนบทเรียนให้เธอและคายะอย่างเหมาะสม ในขณะเดียวกันทามากิที่ต่อสู้กับนายพลออกอยู่ก็เริ่มหมดแรงนั่นเพราะเธอไม่สามารถเข้าใกล้มันได้ ในระดับที่จะสร้างบาดแผลให้เธอจึงตั้งใจว่าเธอจะใช้พลังเฮือกสุดท้ายในการเล่นงานมันเพราะถ้าเธอไม่ทำก็ต้องตาย ดังนั้นมันจึงคุ้มค่าที่จะลองซึ่งพอคิดได้แบบนั้นก็เหมือนพลังใจของเธอเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้มือและดาบเริ่มเปล่งประกายและสุดท้ายเธอก็พุ่งเข้าใส่มันอย่างไม่ลังเลส่งผลให้เธอสามารถเอาชนะมันได้ โดยในตอนนั้นก็มีใครบางคนได้เห็นการต่อสู้ของเธอจากทางด้านบนอาคาร พร้อมกับบอกว่าพลังนั้นอันตราย ดังนั้นต้องแจ้งให้ได้รับรู้ ว่าแล้วก็เดินออกไป
ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูสปอยมังงะสยองขวัญและต้องการเนื้อหาที่โหดจริงจัง ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของอ้วนน้อยซอยสอง สมาชิกทุกคนจะได้รับอิโมจิสุด Exclusive และสิทธิในการรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร รับชมวิดีโอที่มีเนื้อหารุนแรงแบบไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์ สิทธิในการเลือกบทมังงะที่อยากดูได้ในแต่ละเดือน และที่พิเศษไปกว่านั้น สำหรับสมาชิกระดับสูงสุด รับไปเลยไฟล์มังงะต้นฉบับที่ใช้ในการสปอย เสิร์ฟตรงถึงมือคุณจากประเทศญี่ปุ่น เลือกระดับความคลั่งมังงะในตัวคุณ แล้วกดสมัครสมาชิกเลย จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน